สวัสดีค่ะวีระพงษ์
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวีระพงษ์ บุญพิชัย
วันนี้ครูแอ๋วขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวีระพงษ์เนี่ยเป็นตัวแทนไปแข่งขันอะไรคะลูก
spelling bee
ที่ไหนคะ
ที่โรงเรียนประดังบ้านประดัง
อ๋อฮะแล้ววีระพงษ์เนี่ยไปแข่งขันกับโรงเรียนอะไรบ้างคะที่มีไปแข่งขันด้วยกัน
กฤษณา แสนพงษ์ วงวิทย์ ท2
ค่ะแล้ววีระพงษ์เอาตำแหน่งอะไรมาคะ
ที่1
ที่หนึ่งคือเหรีย
ทอง
ญทองดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
คุณพ่อคุณแม่ดีใจไหม
ดีใจ
ครูแอ๋วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่วีระพงษ์ได้เหรียญทองมาขอถามนิดนึงเพื่อให้วีระพงษ์ได้บอกเพื่อนๆและน้องๆว่าวีระพงษ์ทำยังไงถึงได้เรียนเก่งวิชาภาษาอังกฤษ
เรียนพิเศษ ฝึก
ฝึกอะไรคะฝึกท่องศัพท์เหรอคะ
ครับ
เป็นยังไงคะฝึกยังไงตอนนี้
ได้59คำ
ต่อวันต่อครั้งใช่ไหมคะโอเคเก่งมากแล้วก็ ฝึกที่ไหนบ้างคะที่ฝึกเรียน
ที่บ้านครูแอ๋ว
บ้านครูแอลแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ที่โรงเรียน
โอเคแล้วก็ต่อไปวีระพงษ์จะหยุดท่องศัพท์ไหมหรือว่ายังทำไงต่อไปคะ
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดจะท่องยังไงต่อคะ วันละกี่คำดีเอ่ยครูแอลบอกให้ท่องวันละกี่คำ
70 คำ
70คำคิดว่าท่องได้ไหม
ได้
ถ้าเราอยากจะชนะหรือว่าเราอยากจะชนะ การอ่านภาษาอังกฤษหรือว่าอยากจะชนะพิชิตคำศัพท์ให้ได้ต้องท่องศัพท์เยอะๆนะคะโอเคก็วันนี้ครูแอลก็ ขอให้น้องๆนะคะน้องๆของวีระพงษ์หรือพี่ๆที่ยังไม่สามารถท่องศัพท์ได้นะคะก็ให้ดูน้องวีระพงษ์หรือพี่วีระพงษ์เป็นตัวอย่างอาจจะทำให้ดีกว่าหรือว่าเท่าพี่วีระพงษ์ก็ได้นะคะสุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนทุกคนขยันเรียนเพราะวีระพงษ์เนี่ยเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนและก็ขยันเรียนมากนะคะ ขอแสดงความยินดีกับวีระพงษ์อีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะเอาเพื่อนๆตบมือให้วีระพงษ์หน่อย